ขันน็อตสองตัวก่อนนะครับผม ใส่ ใส่ โอ้ ฝากล้องไปทางไหนล่ะ
บอกเขา
พี่ฝากล้องพี่ โอ้มันก็บ่เย็นแล้วสิ
มันดันนี่จะคิดบอก
เออ
พี่ฝากล้องอยู่พี่
เอามาดิ มันหลุด
เออมัน
มันหลุดบอก มันหลุดบอก
โอ้บ่น่า
มันดานไปฝั่งนู้น
จักเพิ่นลืมใส่หรือจังใดเนาะบ่น่าสิหลุดมาพี่ได้ดอกขนาดมือด้านยังมายากเลย
โอ้
อืม
อาจสิลืมใส่นะ
ลืมใส่บ่ มันนั้นไปให้ครูเคยเฮ็ดให้ วันนั้นครูเคยไปทำให้
เหรอ
ครูเคยมาทำแอร์ทำอะไรไม่รู้ แห้งเก่าแห้งของเราเลย
เออแรง
เราปิดกันเนาะ
ครับผมปิดแล้ว
ขึ้นเมื่อกี้ไม่มี
แรงขึ้น
ทีนี้เราจะใส่กรอง
ลมเลยอ่ะ
เอาใส่กอง
ในกรองที่ผมใส่ บ่เข้าบ่เนี่ยต้น รถแป้งมา
คันนี้บริแปลงดอกคันนี้เดิมๆมัดทุกอย่าง
โอเคตามรูปแบบแล้ว ใส่เข้าไป เข้าไป ยังไปอีกแป้งทอน้ำยา อะไรก็มีอยู่แป้งเห็นอย่างนั้น
จะแปลงฮะ เป็นประหยัดป่ะ
ครับ
ประหยัดเนี่ย
เฮ็ดยากกว่าเก่าอีกทีเพราะบางทีเจ้าของก็บ่ฮู้นะสร้างเฮ็ดให้จังได๋ นี่ก็
ลองเปิดมาป่ะ
อ่ะไม่ต้องเปิด
โอ้แห้งคือเก่าเลย
แรงกว่าเก่าเยอะ
แห้งกว่าเก่าเยอะ
เอ๊ะ
แรงกว่าเก่าเยอะ โอเค
เนี่ยเพราะว่าลมตีมาปุ๊บ มันไปพุ่นบ่ได้มันออกนี้
แมน
มันเป็นจังไดเนาะ มันบ่ค่อยเย็น
มันแมนของมันแมน
แต่ว่าแอร์ก็เย็นอยู่เด้แต่ว่า เอ๊ะลมแปลกๆนะ
อัดให้เต็มนั่นยา
เต็มแล้วครับผม
อัดได้ก็นำเลย
บ่ลมแล้ว บ่ได้แล้ว
เดี๋ยวพัง คอมพังเป็นคอมระเบิดตุ้ม เคยเห็นแล้วระเบิดตุ้มเลย
ไปอย่างน้องผมนะให้เติมยาให้ เพิ่นเบิ่ง YouTube มาบอกว่า ถ้าฟอง บ่เต็ม
เด้อ
ครับ
เด้อ
ถ้ามีฟองอยู่แมนแสดงว่าบ่เต็ม
บ่แมนเด้
ไปเติม เห็นไหมผมว่ามัน
ฟองคือเม็ดบ่ใหญ่เป็นเม็ดน้อยเนี่ยเม็ดละเอียดน่ะคือเต็มแล้ว
แมน
มันจะเม็ดใหญ่ๆมันบ่เต็ม
ผมก็เลยว่าไปเบิ่งแค่ฟองบ่ได้
เพราะว่าใส่รถมาโดนแหละใส่รถมาตั้งแต่อายุ13 ปีเท่าคู่มือนี่ไอ้11 ปีไหม รถขับเป็นตั้งแต่อายุ11รถอยู่บ้านมีรถ4ล้อกลางเป็นรถไอ้โตโยต้าไดนานะ
อืม โอ้ตั้งแต่สมัยได้หน้าคุณนะ
ไดนารุ่นเก่าอ่ะ เออโตโยต้าไดนาเออ
ได้หน้าไอ แต่เด็กหน่อยผมเคยเล่นอยู่
ไดนารุ่นเก่านะตัวแรกนะ
แล้วเฮากดปุ๊บมันจะมีส่องอากาศ
แอร์อยู่ไอ้กุญแจอยู่พวงมาลัยอยู่นี่ เกียร์อยู่นี่ ยกขึ้นยกลงเกียร์กระโปง
มันจะมีส่องอากาศเข้ามา
อ่า
ข้างใต้คอนโซลแถวๆนี้แหละ
บ่มีแอร์
แมนบ่มีแอร์
มันเป็นพัดลมฮ้อน
อืม
พัดลมมาจากญี่ปุ่นเลยพัดลมฮ้อน
มันลมฮ้อน
แม่นใช้ได้เฉพาะหน้าหนาวหน้าหนาวเปิด
อ๋อ
heat มันสิมี heat
อ๋อสีอุ่นๆ
แอร์บ่มี เราซื้อทองไปกำปั่น
อืม 200 400ค่าเงินสิส่ำใดเนาะแต่กี้เนาะ
เราซื้อทองมาไว้ ผู้เฒ่า พี่ เงินมันไปเอาถึงดอก เนาะในหอยเนาะ ค่างัวค่ากล้วยเนาะ เราอะไรงัวเลย
คนนั้นแล้วตัวเอา
อะ
คนนั้นแล้วตัวเอา
ก็บ่เชิงตัวคือเฮาบ่ได้สนใจนะ
อืม
พอจะมาเบิ่งหนังแล้วห้วยเอ้านี่มันทวดเฮาอยู่ว่า เตี่ยไปเบิ่งหนังเฮ้ย กูได้เอาประวัติพ่อกูมาแล้วเหรอวะ <laughs> มาแสดงหนังแล้ววะ ลายยิ่งกันมีขมังบกขมังเวทพร้อม แม่นหมดเลย ที่ปรึกษามาแสดงนำมันนะ
ไปเบิ่งไป
อืมล็อกไม่ได้เหรอ
แล้วเอาไฟ
คนไฟบิน
ยา โอ้น็อตหวานดิคุณพี่
ตัวนี้ ตกรุ่นแล้ว
คุณพี่น็อตหวานได้นี่หวานทั้งสองตัวเลย
บ่บีบหัวมันจะไหน บีบหัวเดี๋ยวบ่บีบ
เยอะ
บ่บีบบีบเล็ก บีบ เล็กมันสิ จ่อมือมันบ่ครับปรับมือ
ๆครับ
เวลาขันหลายๆเทียมันก็จะว่าถ้าบีบมือไว้คือผมขี้มาบีบมือไว้
หรือว่าได้เยอะ
ได้บ่ ต้องสตาร์ทเป็นบ่
ตัดเปิดแอร์มันครับ อันนี้เดี๋ยว
มาไว มาไว โอเคไหม มาไวมาไว ตายแล้ว